สวัสดีค่ะ พบกับ Luna อีกแล้วนะคะ จาก Perfect Home ค่ะ วันนี้เราจะมาดูบ้าน อันใหญ่โตและสวยงามหลังนี้นะคะ ในพื้นที่ 331 ตารางวาค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่เห็นนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในตัวบ้านแล้วนะคะ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างครบครันพร้อมเข้าอยู่ค่ะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนไปเป็นเกสต์เฮาส์หรือว่าโรงแรมก็ได้ เนื่องจากพื้นที่การใช้สอยมีทั้งหมด 1,000 ตารางเมตรด้วยกันนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด 7 ห้องนอนและ 6 ห้องน้ำค่ะ ใหญ่โตหรูเลยทีเดียวนะคะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอนสำหรับรับแขกแล้วนะคะ อย่างที่เห็นมีเตียงใหญ่อยู่ 2 อัน 2 ชั้นค่ะ มีชั้นล่างแล้วก็ชั้นบน แล้วก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามแบบสไตล์ล้านนาไทยด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องน้ำของห้องรับแขกนะคะ ซึ่งอย่างที่เรารู้ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงแค่ห้องรับแขกนะคะ เขาก็ยังมีห้องน้ำที่ตกแต่งมาได้อย่างสวยงาม แล้วก็พื้นที่ที่ใช้สอยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ มีห้องน้ำห้องอาบน้ำอยู่ในตัวที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็อยู่ในห้องนอน master แล้วนะคะ อย่างที่เห็นว้าวค่ะ คือดูเตียงดูการตกแต่งอะไรหรูหราเลยทีเดียวนะคะ น่าอยู่มากๆเลยค่ะ และอย่างที่บอกนะคะ ทุกอย่างเป็นไม้สักค่ะ ฉะนั้นให้ความหรูหราในสไตล์ไทย แล้วก็จะมีเพดานที่สูงด้วยเหมือนกันนะคะ ทุกห้องที่นี่ และนี่คือห้องน้ำค่ะ เข้าไปดูกัน พอเราเดินเข้าไปนะคะ เราจะเห็นกระจกบานใหญ่ที่สวยงามนี้นะคะ แล้วก็เขาแยกไว้อย่างดีเลยค่ะ ด้านขวาจะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ สวยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องนอนสำหรับแขกที่อยู่ในห้อง Master Bedroom เหมือนกันนะคะ ซึ่งถ้าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นออฟฟิศเล็กๆ หรือว่าเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้ อย่างที่เห็นตกแต่งสวยงาม พาเพื่อนหรือครอบครัวมาได้เลยค่ะ แล้วในนี้เราก็จะเห็นห้องโถง ที่ใหญ่โตนะคะ ซึ่งเราสามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องนั่งเล่นกับครอบครัวห้องดูทีวี หรือว่าห้องอยู่สร้างสรรค์กันก็ได้ค่ะ อย่างที่เห็น ตอนนี้เราก็อยู่ในยิมส่วนตัวที่อยู่ในภายในบ้านหลังนี้นะคะ อย่างที่เห็นมีอุปกรณ์ครบครันสามารถออกกำลังกายได้ แถมยังมีล็อกเกอร์สำหรับเวลามีเพื่อนหรือครอบครัวเข้ามาใช้ด้วยค่ะ สวยงามเลยทีเดียว ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในชั้น 3 นี้นะคะ ซึ่งชั้น 3 เนี้มีสิ่งพิเศษก็คือสามารถที่จะตกแต่งเปลี่ยนแปลงเป็นเพนท์เฮาส์หรือว่าเป็นคอนโดได้ตามใจชอบเลยค่ะ และอย่างที่พิเศษก็คือเราสามารถเห็นห้องครัวแล้วก็สวนของบ้านได้นะคะ แล้วก็ยังเห็นวิวของต้นไม้เขียวๆ และเราเห็นวิวของพระธาตุดอยสุเทพและวัดพระธาตุดอยคำค่ะ ซึ่งสวยงามมากเลยทีเดียว เป็นบ้านที่หรูหราแต่ยังคง รักษาความเป็นธรรมชาติแล้วก็ความสวยงามไว้ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ Luna ก็อยู่ข้างนอกนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่อันกว้างขวางเราจะมาดูกันห้องทานข้าวค่ะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 2 ชั้นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ และแต่ละชั้นนะคะจะมี 1 ห้องนอนต่อชั้นด้วยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ได้ชมบ้านหลังนี้ที่สวยงามมากไปแล้วนะคะ ยังไงถ้ามีคำถามอะไรก็ติดต่อ Perfect Homes เชียงใหม่ได้หรือคลิกตรงลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ อย่าลืม ไลค์แล้วก็ Subscribe เราด้วยค่ะ เจอกันครั้งหน้า สวัสดีค่ะ